สบายดีจ้ะพี่น้อง
เดินหาเบิ่งหางมันบางทีมันอยู่ในเฮือน
บินมามันมาจับส่งกูมาตอดกดกู แม่กาม
มันตอดมันตอดทั้งหลังส่งบ่
เออ นี่นะเลย ผู้
<laughs>
จนโปเขินพวกควงตาย ตดขาโต้ย ที่เขาพี่น้อง อิหยังก็ต้มเขียดไม่เงื่งกันยังไง
ขาดอกแค้นนั่นยัง ยังโป่ง
ไม่เงื่งยังเห็ดอันเห็ดสวนเออเห็ดหัว
นี่เด็กผมบอกกินข้าวผมจะยำมิก
สวัสดีพี่น้องทำการเรื่องมันต้องเขียนแล้วมึง
เดี๋ยวไปจะ อืมพอ
เรากินละ
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง หาเขียดไม่ไผ่ค่ะ เขียดงามงามนะ มีไปใช่ไหม
เป็นไง
มึงกินต้มเขียดดิ
น้ำหอดนี่บอกกินแหละ
เนาะ
น้ำหอด ยังจะละตบบ่
หัวจม
เอาถ่านจะไผ่นะครับ ไปโรงเรียนเด้อ
ขอมัวเดียวยังบอกไปวีอันบ่ไหน
ค่ะ
นี่ดิ ช่องทำหัว
เช็ดมาหน่อย
มาหน่อยเสียอ้าย
อืม มาหน่อยฮะก็ตื่น
ถ้ากระตื่นจะเสียอ้ายอีก
ที่เราได้เปิดต้มนี่หมอยังมาลายเนาะ
อย่าออกไป เอามาเข้ามา
กลับมาเมื่อกี้
ชิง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 
ต้มเบิดเลยเขียด
นาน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 
เปิดโทรศัพท์มัน ตามกูกินเขาแล้ว อ่ะกินข้าวปะอ่ะ อันนี้อ่ะ อ่ะกินข้าวไปบ้างอ่ะมามา โอ้ยห้องแล้ว
นั่งน้ำใหญ่นะนั่งน้ำเทานะเทาเทานะ
ไปหายเลย ไปหาย
ปลา ขวดนักเลงในนอกขวดมันติดเขา
ไปหายไปหาย
มาเด็ก
ไปบ่ได้หายดอก
เขาไปเดี๋ยวโรงเรียนนะโรงเรียนห้าชั้นเรียน
เปิดโทรศัพท์นะ
คนไหนแค่ละมา โรงเรียนเนาะ
จังหน่อยจังไปนะลูก
เปิดโทรศัพท์มาเนาะ
โทรศัพท์เปิดแบ็คเปิดก็เปิดมาแล้ว
สี่เปอร์เซ็นต์
ไปหายนะ เขาไปหายก็เขาเอามาคือ
ของห้าเสือยังร้ายอยู่
เรื่องของหันเบิ่ง ยูทูบ บ่ได้
ใครมาหายนะ
กับก้า เด้ง
มีแต่สิตีไปสิหายเด้
มันขอลำอยู่ปะเฮ้ยบังหน้าวะ
แล้วก็จะอิ่มไว้แท้ กินยาเด้อ
จับประตู
เบิดเจ็บในหนึ่งแล้วก็แน่หนึ่ง
ขอขี่รถเต้นเมื่อออนแลนเราได้
มันบ่มีสัญญาณเขาสิหายเลย
มันสิ่งนะมันหยันมาท่านหมอ
โอ้ยมันเคยขับนี่นะ จะไปใช้เดี๋ยวเขาจะรอ น้องบุขี่นั่นหรอกเขาฮะ
มันขับรถไว้ ไปรุ่นเลย
อิหยังป่าหรืออิสังจังว่ามีแต่ว่าพญานาค
นี่เงิงเฮ็ดหัวพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันได้กินข้าวเด้อเจ้าซุมเฮาน่ะกินแล้ว <coughs> ต้มแล้วก็ ย่อสู่พ่อใหญ่พามกินอยากเลยกินนำพ่อใหญ่พามซะพ่อใหญ่พามกินยาเด้ เฮ็ดหัวกันงัว
สบายดีพี่น้องมัดหัวได้มือ พอดานงัวงัวกินดอกไม้
อืม
บ่แม่นหัวแนวอื่นดอก
อันนี้ยังว่าต้องเสร็จประตูอีกได้นี่ ประตูเหล็กอีก
อืม
เฮ็ดประตูเหล็กอีกมันจังมีทางเข้าหลายบ่อน ทางเข้าสองบ่อน เฮ็ดก็พู้นแหละปีหน้าปีในพู้นแหละ ปีนี้หยุดซะก่อนอิหยังก็ได้ ปีหน้าจั่งว่ากันใหม่ ไป
อืม อืมป่าแหละเนาะไปจังซี่ให้หิวเบิ่งใส่เลยนี่นะ
ตุส
ไปน้ำน้ำนะ
อยู่ไสบ้านโพน
แต่อยู่ไสแล้ว มันอยู่หลุมแต่มันเป็นน้ำไหลไปเหมือนตูอิหยังอยู่พื้น
จากบางทีก็งูเฮ้ย
อืม
พ่อจำดิ
เอา
มันอยู่อยู่ดอก สิมัดแหงใส่บัดนี้ตั้นอีร้อยจักหน่อย
อืม
<laughs> ตั้นอีร้อยแล้วบัด รอดเลยใด นี่มันสิยาก
อืมก็ตันมาทางนี้ก็ไคอยู่ดอกบัดนี้มันก็สิไปแต่ทางพู้น บ่ถึงแม่เอ้ย จะเฮ็ด
จะต้องมัดใส่สนตัวเทิงมันจังถึง
ชนไม้นี่ยาย
<coughs> เอาทางทางเหงามันก่ายขี้ดิน ทางปลายมันเจ้ากับมัดใส่เทิง
เอาเอาเหงามันสั้นใส่ขี้ดิน เฮาให้สั้นใส่กับผาทางนั้นเพิ่นไปสั้นใส่ทางนี้ เออเยี่ยม
พอมันด้านจักหน่อยนะนี่เนาะ แต่ละมันโอ้
เจ้าว่าเจ้าสิเฮ็ดแล้วอยู่นี่เขาจะมาเอาลงปากเซกลับขึ้นมาเป็นหัวใหม่ได้นี่
แล้วบ่แลกก็ตามนี่ด่านของหัวนี่
อือ
ถ้าเล่านี่
อีพ่อเลามีแรงเลาเฮ็ดใหม่โลดนี่
บ่จักหน่อยพะแกฮีดมากเขาแหละเจ็ดดีนะกับพ่อตันงัวกับตัน
เออนั่นเนาะเขาแล้วเพิ่นยังได้แก่หินแก่บล็อกมาลงอีกอยู่
อืม
บ่ได้แกะคือเก่า
แก่คือเก่าเอาส่ำนี้แหละบอกเลาบอกเลาบ่ให้เลาเฮ็ดจั่นเลามาหาเฮ็ดมัน
ได้แก้คือกันได้มากคือกัน มันจะสุดเนาะ
แน่นมันหนาอือ พอดีเฮ็ดแล้วพอดีเมื่อยเจ้าของบัดเขาแล้วบ่ได้ม้างคือเก่า
มั่งห้อง
คันบ่ม้างหินทรายสิเข้าในไส
อืม
บัดนี้หินทรายถอกข้างน่ะก็ได้คันย้ายเล้าบัดนี้เขาเข้ามานี่พู้
เออ
ถอกพู้ก็ได้
อืมสุกแล้วไปเขาก็ถอกแถวนี่
อืม
หัวนี่ก็เอาออกให้สิเอาเมียนยังให้เขาถอกลงน้ำหมดมาเพราะมันอยู่งัวมากินดอกไม้นี่ดอกสามีกับพ่อเขาบอกบ้างเลยมันก็เฮงมากินเบิดแหละ
มา
บักพะยศอันน่ะฮอดโรงเรียนแล้วบ่เนาะ
จ้า
ย่างทืบตีนนะ
อู้ยทั้งไห้ทั้งทืบตีน
อืมกูว่ามันหัวได้มีดขาบ้างมึงก็คักบ่แม่นแล้วอะ
แต่มันได้แนวป้ามันคัก
ไปไปปาม
ป้าแสงมันน่ะ
อืม
หายทืบตีนตึงๆไปหน้าบูดหน้างูไปเลย จักเพิ่นไปฮอดไสแล้วเนาะว่าถ้าเอาเงินนำพ่อถ้าเอาเงินนำพ่ออีพ่อเพิ่นบ่ทันเอาให้
บ่ได้เงินบ่น่ะ
เพิ่นก็ฮ้ายแล้วเพิ่นก็ไปประมาณฮอดเรือนย่านะเห็นย่างไปนี่ไปแล้วจะเห็นขนมลบมาใหม่อีก <laughs> บักพะยศมึงเอ้ย
เออ ลบมาได้บ่แหละ
ได้
คือยังคือยังหายอยู่ซะ
ให้
โอ้
พยศยังว่าใจพยศยังว่า
จมไม่ได้
จมไปอีกแล้ว
มาหาอาบน้ำบ่ได้ฮ้อนอันนี้คือฮ้อนแสบๆนั่นนี่บ่
อืม มันเหนียวโต
ฮ้อนอีนี่อีนี่โอ้ยสบายดีล้างไม้เด้อพี่น้องไปไปสิเต้นชีวิตบ่เด้อ
ลองไหม
บ่กล้าเลย
ลองดูค่ะ <laughs> มันสิปาก
ด่าหัวเราเห็นว่าสิมาเต้น
โอ้ยคะแนนโตอย่าปากคาบพะนะ
ปากทุยว่าจะปากแหว่งซะเนาะ
<laughs> บ่วิดก็คือตะกี้น่ะบ่ได้ยากเคยสำนี้นะ
แม่นเขาจะเต้นให้สูงกว่านี้
เออ โอ้ยหมากอีหัวใจก็ยังเต้นอันนี้เดี๋ยวนี้บ่ได้ปากคาบขี้ดินโลดเอิ้ม
แม่นใช่เป็นส่งไว้บ่
เอาพี่น้องเอ้ยสำนี้แหละพี่น้อง